สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะคนนี้เลยนั่นเองครับ นี่แหละครับ นั่นก็คือ Roy Keane นั่นเองนะนี่เลย Roy Keane นะครับ skill boost ของเขาก็คือการครองบอลนั่นเองครับ จาก Nottingham Forest นะครับ เป็นไอคอนจาก Nottingham Forest เนาะแต่จริงๆเราก็รู้กันแหละนะว่าเป็นไอคอนจาก Man U นั่นเองนะฮะเท้าที่ถนัดของเขาคือ 3 กับ 5 ครับ พลังงาน 10 เต็ม 10 นะฮะ อันนี้ชอบมากๆเลยนะฮะ skill move 2 ดาว อันนี้ไม่เป็นไรครับ เป็น CDM เนาะ คือแบบ skill move ยังไงก็ได้นะครับ ขอให้เกมรับเอาอยู่แล้วกันนะครับ ราคาอยู่ช่วงประมาณสัก13 ล้านกว่าๆนั่นเองนะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ ก็ในเรื่องของความเร็วนะครับ สปีดต้นอยู่ที่ 92 ครับ สปีดปลาย 89 ครับ การทำประตู 91 พลังการยิง 87 ครับ การยิงลูกไกลอยู่ที่ 99 การหาพื้นที่ 93 นั่นเองครับ การส่งลูกใกล้ 111 การส่งลูกไกล 109 นี่โอเคนะครับ การมอง 109 ครับ การเปิดบอล 93 ครับ curve 86 นั่นเองครับ การเลี้ยงลูกอยู่ที่ 93 ครับ การควบคุมลูกบอลอยู่ที่ 103 นั่นเองครับ ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ 87 นั่นเองครับ มาดูในเรื่องของเกมรับบ้างครับ การประกบตัวอยู่ที่ 100 tackle 114 แล้วก็การสไลด์บอลอยู่ที่ 107 นั่นเองครับ พลังการโหม่งนะครับอยู่ที่ 95 การกระโดด 103 ความแข็งแรง 102 ครับ แล้วก็ความก้าวร้าว 111 นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะในเรื่องของความดุดันนะครับ Roy Keane สูง 180 เซนติเมตรนั่นเองครับ พลังแฝงไม่มีเลยนะ <laughs> ไม่มีพลังแฝงเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลองดูฮะ ลองดูว่าเกมรับเขาจะประมาณไหนนะฮะ เกมรุกกลางๆครับ เกมรับสูงนั่นเองครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองลง head to head ดูนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Dubblep shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ จังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะการขึ้นเข้าไปเติมนะครับของ Roy Keane นั่นเองครับ นี่ครับ ก็ต่อบอลขึ้นไปเรื่อยๆครับ นะ จะสังเกตว่าก็มีการเติมขึ้นไปอยู่นะฮะ แล้วก็จบสกอร์ไปครับ เกมนี้ครับเป็นเกมโต้กลับครับ Roy Keane ก็ อยู่คุมโซนนะครับเนี่ยครับแดนกลางครับ คุมโซนนะครับบิดช่องไว้นะครับ อันนี้ถ่ายบอลไปทางขวาครับ แล้วก็ต่อบอลขึ้นมาครับ แล้วก็เนี่ยครับ ดันขึ้นมาด้วยอยู่นะ นะครับ ตามหลังมาอยู่นะฮะ แต่พลาดไปนิดนึงฮะ <laughs> นะครับยังอยู่ครับ นี่ตรงนี้ ก็ยังคุมโซนอยู่นะฮะเผื่อว่าจะมีการต่อบอลนะครับ ก็จะได้เชื่อมบอลให้นั่นเองนะฮะ นี่ครับ ได้ละ นี่ครับคีนเขาก็ไม่ได้ แบบรับซะทีเดียวนะครับก็ขึ้นมาเชื่อมเกมด้วยอยู่นั่นเองฮะ เรียบร้อยครับ ยิงได้ด้วย โอเค นะครับตรงนี้ครับ คุมโซนฮะเนี่ย ก็ค่อยๆเติมนะครับ มาเชื่อมเกมนั่นเองฮะนี่ครับ นี่ นะครับก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เข้าพวดอะไรนะฮะคุมโซนนี่ครับนะครับพอมี กองหน้าครับก็เข้ามาประกบ นะครับ นี่ เข้ามาบล็อกได้ด้วยครับ นะครับ ถือว่า AI โอเคนะฮะในเรื่องของเกมรับ นะครับ ฟันไดพวดไปนิดนึงนะฮะ <laughs> ก็เลยมาแทนตำแหน่งฟันไดครับเนี่ยนะครับ แทนตำแหน่งฟันได <laughs> จังหวะนี้มงไม่ดี นะครับ อยู่ตรงกลางอยู่นั่นเองครับขอเชื่อมบอลนั่นเองครับ นี่ครับ ถึงแดนกลางอยู่ฮะ ตรงนี้เลย จุดประจำเขาคือหัวกะโหลกประมาณนี้นะฮะ นี่ครับจะไป ซ้อนตำแหน่งแทนฟันไดนั่นเองครับเมื่อกี้ นี่วิ่งลงมาแล้วครับวิ่งลงมาละวิ่งลงมาละ นี่ เป็นการแบบคุมโซนแบบกึ่งมาร์กด้วยนะเมื่อกี้ นี่ครับอยู่ตรงนี้อยู่ตัดบอลได้ครับตัดบอลได้ไหม นี่ครับ ก็ถือว่าปฏิกิริยาเร็วเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ครับ วิ่งมานี่ครับ วิ่งมาปิดมุมนะครับแต่ปิดไม่ทันเมื่อกี้มีการจ่ายบอลออกไปได้ก่อน ก็อยู่ตรงกลางครับเชื่อมเกมครับ เชื่อมเกม นี่ครับ เชื่อมเกมอยู่นะไม่ใช่ว่าแบบรับอย่างเดียวไม่ขึ้นมานะก็คือขึ้นมาเชื่อมเกมด้วยอยู่นะครับ มีจังหวะก็เติมสูงอยู่นะ จังหวะที่แบบ CM เราแบบไม่ ไปอยู่ข้างหลังละ CDM ก็เติมมาแทนอะไรประมาณนี้ครับ
These are just what you hope for as a spectator.
ลิเวอร์พูลเจอลิเวอร์พูลฮะ
A warm welcome. My name is Derek Ray, and joining me in the commentary position is the former Arsenal and England fullback Lee Dixon.
ลิเวอร์พูล ของพี่มาได้ 4-3 ครับ ก็วันนี้เราจะ present Roy Keane นั่นเองฮะ ส่วนลิเวอร์พูลอีก ทีมหนึ่งนะฮะมาด้วย 5-2-2-1 นั่นเองครับ
And we're fully convinced this game will live up to its billing.
หัวหอกก็ คือเฟอร์นันโด
It is Liverpool
ตอเรสนั่นเองครับ
taking on Liverpool.
เล่นในบ้านฮะ เริ่มเกมก่อนแล้วกัน
So much looking forward to this.
นะครับ
Liverpool kick off.
โอ้ย Roy Keane ครับ สูงใหญ่ดีเอ้ยโอ้ อ้าวโหเติมอยู่นะนี่
Keane.
ถือว่าเติมอยู่นะฮะ
Liverpool might be able to cash in.
อันนี้ ใครอะ โอเคอ่ะขึ้นนำก่อนแล้วกันครับ 1-0นั่นเองครับ
And it's in! 1-0! They've breached the defence.
จาก มิลินโควิดซาวิดนะครับ
Well, let's take another look at that goal, shall we?
ใช่ไหม ไม่ได้ประมาณนี้แหละ
So the game has restarted.
โอเคอ่ะ
Liverpool in front.
โอ้นาทีที่7ก็เริ่ม ได้เลยนะฮะได้เลย ชึบ คีนนี่คีน
And Neymar with teammates to help him.
อึ๊บมาเฮ้ยหลุดแล้ว
And he takes it on.
โอ้โห
Oh, yes! It's gone in!
ยิงง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
And now a chance for them to revel in the moment.
ดู อึ๊บ tackle ไม่ดีฮะอาโน ปล่อยให้เขายิงได้
Well, the earlier goal cancelled out, one apiece.
เฉยอ่ะ ไป Roy Keane ชึบ นะครับ
Milinkovic-Savic. Rafael Leao.
มาแล้วครับ เลียครับ
Well, possibilities inside the box.
ครับเลอา
Giving it a try. And a goal here!
จังหวะเขาเรียกว่า
There it is!
ความ สามารถเฉพาะตัวนะ
They've done it!
<laughs> เลอา นี่ครับ fake shot มาหนึ่งทีแล้วก็ปั่นโค้งๆเข้าไปนั่นเองครับ
Well, 2-1 it is here.
ลูกปั่นนี่เป็น choice หลอกนะครับเปิดโหม่งนี่ของจริง <laughs> ครับ บรอย
Lewandowski.
ครับเล อา
Rafael Leao. Well, is it going to end up being productive for them?
โอ้ยดูแต่ซาร่าเมื่อกี้ <laughs> ดูแต่ซา ร่าเมื่อกี้อะว่าจะแบบ
Liverpool have it once again.
ส่งไงถึงจะถึงซาร่านะอะไรประมาณนี้ฮะ มันไงใครอะ
Lewandowski. Can they create something from here?
คีน ยิง โอ้โหแข็งกันนะนี่ นี่แบบ โดนชนยังไม่ล้มฮะ
Rafael Leao. How about the cross?
นะครับ มาปั่นอีกรอบนึงโอ้โห
Shot attempted. And this time it's in!
โอ้ได้ปั่นอีกรอบนึงแล้ว
Fabulous goal! And just look at the celebrations.
นะครับ เล่นเช้งมาหนึ่งทีฮะแล้วก็เนี่ยเรียบร้อยเลยนั่นเอง ครับ
No shortage of goals in this match. 3-1.
มาลุยกันต่อ สาวิตออกมาทางซ้ายนะครับซ้ายเขาฮะ
Milinkovic-Savic. Neymar.
นี่มาอ้าวไม่ผ่านครับ คีนโอ้คีนถือว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาดีมากๆเลยนะคีน
Lewandowski. Rafael Leao.
ไปครับ
Oh, left his man behind here. Liverpool in a position of menace.
โอ้โดนชน เป็นลูกทุ่มเนาะน่าจะเป็นลูกทุ่ม ทุ่มง่ายๆเลยครับ
Could cross it in here.
นะครับซาวิด
Milinkovic-Savic.
คีนดูดิ เฮ้ยคีนมี
Roy Keane.
โอกาสยิง
Oh, big opportunity! And Keane has done it!
เฮ้ย โอ้ คีนยิงได้ด้วย <laughs> โอ้เฮ้ย Roy Keane ยิงได้ด้วยแหละ <laughs> อาจจะยิงไม่แรงนะยิงไม่แรงแต่ว่ามัน ก็ค่อนข้างที่จะโดนบังด้วยแหละนะผู้รักษาประตูโดนบัง ลิเวอร์พูลออกเลยอ่ะ ออกเลย
Blistering first half display.
ครับอ่ะเจอกับไอพันนะครับเล่นในบ้านอีกแล้วโอเค มา เจอกันหน่อย มาด้วย iPan นะครับ iPan CC2 นะหัวหอกเป็น ใครเอโต้กับยูเซนะฮะเอ้ยเอเบเป้ดิ
So much looking forward to this.
เอเบเป้กับใครอะ
Liverpool kick off.
ยูเซมั้งน่าจะประมาณนี้ฮะ ดูไม่ทัน อุ้ย ได้ฟ้าครับ
And the referee says play on, advantage Liverpool.
ไปแล้วครับผม
Crossing possibilities.
ถึงปะนี่เกือบถึงนะเกือบถึง
And a goal kick is the outcome.
เป็นลูกอะไรเอ่ย อ้าว <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ชูบ อึ๊บเดี๋ยวเอาได้ไหมไม่ได้ครับ
Carlos Alberto.
บอร์ดแมน
Cody.
ที่โคดี้ครับ
Lorenzo Insigne. Seedorf. Mbappe.
ฮึบต่อบอล
Eusebio.
จังหวะเดียวนะฮะถือว่า เป็น
Di Maria.
บอลเร็วเหมือนกันนะ ดิมาเรียว่าอย่างไรโอ้แทงลูกนี้มาสวยนะฮะ วิดิปิดดันไหม ทันอยู่
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
แต่ก็ยังมีช่องอยู่นะเมื่อกี้ นะครับ
De Bruyne.
คืนให้ที่ Roy Keane หน่อย สิ
Roy Keane.
ชื่อ
Milinkovic-Savic. Rafael Leao.
อุ้ย โอ้โดนชนอย่างแรงครับ <laughs> คีน
Keane.
ขึ้นบอล มาแล้วครับ
Now, will they be able to play it in behind the defence? De Bruyne
ยิงครับผมโอเค
with a chance.
โอ้ยิงสวยนะ
And the goal here, courtesy of De Bruyne.
เมื่อกี้ นะครับ หลอกนิดนึงฮะแล้วก็ใส่ป้อยไปครับ ยิงเต็มข้อล่อเต็ม แข้งเลย
Underway again. Liverpool hold the aces.
<laughs> มาขึ้นนำไปก่อนนะครับ 1-0 ครับ ก็ยังไม่มีจังหวะที่แบบว่าเกมรับจ๋าๆนะฮะที่แบบจะเห็น Roy Keane แบบ
Pedri.
tackle สวยๆนะยังไม่มีนะฮะ
Mbappe.
อาจจะเป็นเพราะว่า
Lorenzo Insigne.
เกมแรกจบเร็วไปนิดนึงนะ เฮ้ย
Seedorf, will he find the net?
เฮ้ย ถึงไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย
Seedorf has done it!
<laughs> อะไรเนี่ย โอ้ลูกชุลมุนมากเลย
Well, let's take another look at that goal, shall we?
<laughs> โอ้เอา ใหม่เอาใหม่ เราแบบ ไม่เคลียร์เด็ดขาดเองแหละนะ
De Bruyne.
คือแบบ
Alexander Arnold. Roy Keane.
ยังเสียดายลูกบอลอยู่นะฮะเมื่อกี้
Salah.
เอ้ยเสียเลย
Losing possession.
ครับฟานได้ นี่คีนจังหวะนี้ชัดๆเน้นๆหน่อยเอาไม่ได้ละ
Mbappe. Di Maria. And able to get a body in the way.
นะครับ โอเคเคลียร์บอลออกมาได้
Well, it was a menacing attack, but tidied up.
ครับ อ้าว หมดครึ่งแรกก่อน
That is that for the first half here.
<laughs> หมดเร็วไปนิดนึง
The club secretary, please note, Mr.
ครับ
Moon has left the building.
โอเคอ่ะครึ่งหลังครับมาดู
Plenty to consider based on what we've seen so far
Roy Keane อีกรอบหนึ่งดิ ประมาณไหนดี
as the second half begins.
เกมรับพอไหวไหม
Eusebio.
โอ้อ้าวคีนจำเป็นแล้วล่ะ
Insigne.
จำเป็นแล้วล่ะโอ้ โห
And a goal here from Lorenzo Insigne.
คีนบอก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
So lethal in front of goal.
อยู่ๆก็ได้รับหน้าที่วิ่งไปปิดมุมไม่ปิด ไม่ทันนะ
Well, the goal again, albeit from a different angle.
โดนเลย
Testing times for Liverpool. Can they pass this test?
มา ค่อยต่อบอลขึ้นไปฮะ รำเรียงบอล
Lewandowski, Roy Keane, De Bruyne. And Mohamed Salah now.
เฮ้ย
And Salah!
เซฟป้อยครับผมโอ เค
There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
2-2 แล้ว ลูกคุกคิกคุกคิกข้างหน้านะครับถ้าเคลียร์ได้ต้องรีบเคลียร์นะฮะไม่งั้น เสร็จง่ายๆเลยจริงๆ
Well, as the game has restarted, we're left to reflect on four goals, 2-2.
จึ๊บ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  ไปดิ ไป ดิไปดิ
And we're inside the final 30 minutes.
ไปครับ
Lorenzo Insigne.
รอยคีนเราอยู่ไหนเอ่ย
Clarence Seedorf.
โอเค
Pedri.
ครับ
Still level here, but the pressure escalating.
เซ โล
Can't miss, surely.
เฮ้ยโอ้ย
Determined defending.
จังหวะนี้ โอ้โห
And it's two for him today.
นึกว่าจะรอดแล้วเมื่อกี้โด
A masterful performance. The defenders unable to stop him.
นคานเมื่อกี้นี้ฮะ ผ่านไป โอ้โหก็ยังโหม่งกลับคืนมาได้อยู่เหมือนเดิม
Not what Liverpool wanted, the concession of a goal. But can they come up with a coherent reply?
โอ้ไม่ ไหวละ ไปครับ
So 20 minutes to go.
โอ้โหโดนดึง
And perhaps a bit fortunate not to be shown the yellow card.
ไปครับ
Different story next time, no doubt.
ไปลูกนี้ไปแล้วครับผ
And he's dispatched the header.
มโอเคโอ้ โห นี่ตามหลังตลอดเลยนะเนี่ย <laughs> เกมนี้เป็นอะไรที่แบบ เนี่ยต้องยิงตาม
And it's level again here.
ตีเสมอตลอดเลยครับ
Both sets of fans being put through something of an emotional mangle.
เมื่อไหร่ จะนำกับเขาวะเนี่ย หรือเปล่า ชึบ ไม่ออกอีก โอ้ยเทพ เกิน
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
ไปครับ
Lewandowski. Well, a joy to watch.
ไปครับผม
Well, he played that one really well.
เฮ้ยเกือบถึงอะเอ้า อะไรเนี่ย
Seedorf. Only 5 minutes left for play and tension galore with the teams locked together.
นะครับ สวิตเก็บบอลได้ครับมาน่าจะเป็น จังหวะ
Roy Keane, De Bruyne,
เขาเรียกว่าเป็น จังหวะบุกครั้งสุดท้ายนะฮะ
Salah, Lewandowski.
ไป
Level it is. Closing moments here.
ครับได้ อยู่ได้อยู่
Can Liverpool find a winner?
ไปซาวิด โอ้โห
Milinkovic-Savic. Well, he had designs on a double, but the goalkeeper wasn't having it.
ต้องกดบุกหน่อย เสียดายจังเลยเมื่อกี้ถ้าเข้านี่
Well, he did better than the first time, the goalkeeper.
จบเลยนะเมื่อกี้
What a save that is.
ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
And here come Liverpool. A goal at this late stage might settle things.
เฮ้ย โอ้ไม่ได้ เป็นลูกเตะมุมอีกใช่ไหม ได้ไหมไม่ได้ครับ
And there we have it, the final whistle.
จบไปครับ เสมอไปนั่นเอง ครับแหม
Well, the two teams certainly went at each other.
เสียดาย เสียดาย เจอกับ ไรโน่นะครับ ไรโน่ มาด้วย 4-3-3 Attack นะฮะหัวหอกก็คือแฮร์รี่เคนนั่นเองครับ มา ดูซิว่า Roy Keane เราจะเอาอยู่หรือเปล่านั่นเองครับ โอเคเริ่มเกม
An absorbing match in prospect.
ครับ อันนี้เราไปเยือนบ้าง
Manchester United get the ball rolling.
ฮึบฮึบ
Skriniar.
ครับชากิเนียออกบอลมา
Joao Cancelo.
ฮึบ
Hakimi.
มาครับลาฟินยาครับไหลเข้ากลางมา
Rafinha. Bruno Fernandes.
ครับ โดน tackle ไว้ได้ครับอ้าว เป็นลู
Manchester United throw in here.
กทุ่มของไลโน่ครับลีโน่ไลโน่
Bernardo Silva. Well, can they prise them open now?
โอเค
Wonderful piece of tackling, Virgil van Dijk.
ไปครับ สวิตไป
Milinkovic-Savic. Salah,
มาแล้วครับ ถึงไหมถึงไหมเฮ้ยถึ
good-looking ball. Possession ceded by Liverpool.
ง
Can he put it away?
มาแล้วครับผมโอเค
And a goal!
นำก่อนแล้วกันนะครับจาก
1-0 it is!
ลาเฟล เลียวนะครับ
They've been pushing for the opener, and now they have it.
มาทางฝั่งซ้ายนี่เริ่มอุ่นใจขึ้นนะเริ่มปั่นได้สวยขึ้น นั่นเองนะ
Underway again, Liverpool hold the aces.
ลาฟินยาครับ อาคิมี่ไปแล้วโอ้ โดนใครบ้างไม่โดนใคร
Well, now he's let that run out of play, and it will be a throw-in here.
นะครับ สวิตเข้ากลางมาดีกว่า
Lewandowski.
นะครับ
Liverpool in a position of menace.
มาครับโอ้โห อย่างโล่งเลยครับ
And in it goes!
ลูกนี้ไม่มีใครประกบ
The perfect header!
เลวาเลยอ่ะปล่อยให้ห ม่งง่ายๆเลย
Exactly what they were looking for.
เข้าไปนั่นเองครับ
Rafinha, Bernardo Silva,
ฮึบ
Hakimi, Bruno Fernandes, Skriniar,
สาระ
Joao Cancelo.
ไปกดดันดิ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยถึงด้วย
They've chosen to go through Harry Kane.
โอ้เกือบ แล้วครับเกือบได้ปล่อย
Options around him.
เกือบได้ เปิดแล้วเมื่อกี้
Well, they have the ball in a very promising position, but now it's been taken away from them.
อ้าว คีนเดอะ บอยเหรอ
Bruno Fernandes. Kane.
เฮ้ยโอ้ โห
The goal appeared to be at his mercy, but defenders always have a part to play in these situations.
ปล่อยให้ยิงเฉย อะเมื่อกี้อุตส่าห์ปิดแล้วนะปิด ดีแล้วนะคิดว่าปิดดีแล้วนะ
Well, if you can't block the shot, put the forward off, and that's exactly what happened there, but it's just off target.
น่าจะ ประมาณ นี้เนาะประมาณนี้ ชื่อ มาครับ โอ้เพสซิ่ง
And the referee has decided to add on a minimum of 5 minutes.
มาหมดทุกคนเลยเมื่อกี้ มาครับ The Boy
De Bruyne.
เลอาวิ่งมาแล้ว เมื่อกี้นี้
Well, that ball looks promising.
โอเค
Will it be?
โอ้โห
And it's a double for him in this game.
เนี่ยครับ ตรงนี้ มีช่องว่างพอดี ฮะเนี่ย
No way for the opposition to contain him.
ก็ชิปมาให้เล โอนั่นเองครับ
And no wonder he's off celebrating.
Rafinha.
ยังไม่หมดเวลาครับ
Toni Kroos.
ปึ๊บโอเคไป แล้ว
And with that, the first half draws to a close.
The club secretary, please note, Mr. Moon has left the building.
And United will switch things around personnel-wise.
โอเค เปลี่ยนเป็นเลวานะครับ โฟเดนเป็นดีอาร์แล้วก็ ลาฟินยาเป็นลาเมล่านั่นเองครับ
And so the second half is underway.
โอเคเอา เปลี่ย นยก
They took quite the thrashing in that first 45.
เปลี่ยนกองหน้า เปลี่ยนเกมรุกทั้งหมดเลยอ่ะ
Can they turn things around now?
ฟอนไดอุ้ยเกือบแล้ว วิดีครับเคลียร์บอลมาได้
Well, they couldn't keep possession.
ไปครับ ไปแล้ว ตรงนี้ เลยโอ้โห
A chance to whip it in.
อะไรเนี่ย
Milinkovic-Savic. Milinkovic-Savic.
โอ้โหเปิดบอลยังไงเนี่ยเมื่อกี้ซาร่า
Lamela. Manchester United keep the ball.
อ้าว
Advantage.
แท็กเคิลแรงไปนิดนึงนะฮะมานี่ก็เข้ามานี่ครับโอ้ยิงไป2ครับจนเหนื่อยเลยน่ะ ทำสถิติเปลี่ยนเร็วมากเลยอ่ะ
Bernardo Silva.
มานี่เข้ามาเร็ว
Hakimi.
มากๆเลยฮะ เปิดมาแล้วอาโนเอาอยู่
Just the clearance that was called for.
แต่ ยังไม่โอเค
Lewandowski.
ไปครับ
De Bruyne.
เดียครับไปครับ ไปครับลูกนี้
Mane!
ไปครับเดอะบอยโอ้โหน้ำ
Still a chance.
ใจดีจริงนะพ่อคุณ
And the goal here, courtesy of De Bruyne.
<laughs> มานี่ใช่ไหมนี่ น้ำใจงามเหลือเกินเปิดให้เดอะบอยเฉยอ่ะ
A lopsided contest, 4-0.
สวยๆครับ ไปลาเมล่า อึ๊บ คิมิ ไม่ออกไม่ออกครับไม่ออกอ้าวแต่ดักไว้ได้ครับ ครับคานเซโลไปแล้ว ตรงนี้เลยครับ โอ้โห
Salah!
ถึงซาร่าเลยเหรอโอ้
Goalkeeping right out of the top drawer.
อะ
I cannot believe he's kept that out the net.
ใครเนี่ยวิดิตใช่ไหม เปิดเข้าไปหาวิดิตแต่ไม่ถึงครับ
Absolutely amazing.
มานี่จับบอลได้แล้วยิงโอ้อะ
Mane! There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
ยิงไกลก็ สวยนะฮะมานี่ครับนี่ ครับจับหนึ่งทีโอจับเหมือนจะจับเหมือนจะไม่อยู่นะ
Well, the goal again, albeit from a different angle.
<laughs> เหมือนจะจับไม่อยู่เลยเมื่อกี้
The ball rolling again in what has been an utterly one-sided match.
นะครับ โอ้จนเลวานเหนื่อยอ่ะ
Only 10 minutes remaining here.
อ้าวลูก เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลนะครับ
Now they're going to alter things.
เดี๋ยว ตอเรสเข้ามาก่อน
Here's the substitution.
ไปเลยนู่นเลยครับ ตอเรสมองแล้วครับ โอ้ย
Salah.
ไปครับ
And Salah!
ซาร่าครับโอ้โห
And this time it's in!
ยิงเสา แรกจริงๆเหรอ
Fabulous goal!
เฮ้ย เมื่อ กี้กดเสาสองนะโอ้โหแบบ
And just look at the celebrations.
ใส่ป้อยเลยฮะ เสาแรก เลยโหดเกิน
Well, it's an out-and-out pasting, 6-0.
นะครับ โอเคโอ้
Well, totaling up all the stoppages, we'll have 2 additional minutes.
คลีนคิกตัดบอลให้ได้ หน่อย นี่ครับนี่ สวยงามสวยงามไป
Fernando Torres.
เกือบได้ครับเมื่อกี้
And that is that. The referee blows his whistle for full.
โอเค เกมสุดท้ายครับเจอ Y2K ครับ Y2K Y2000 นะฮะ Y2K <laughs> สมัยตอนเป็นนักเรียนนู้นเลยครับปี 2000 Y2K ครับ โอเควันนี้ไปเยือนอีกแล้วนะครับ กองหน้าของเขาเป็นตอเรสนั่นเองครับ
Well, it might well be a game to savour. Manchester United kick off.
เดอะไซ ยี่ครับ ไม่ได้เจอเดอะไซยี่นานมากๆเลยนะตั้งแต่แบบ TOTS มานะครับกองหลังก็เปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะฮะ นานๆจะเจอทีนะ เนี่ย
Virgil van Dijk.
ไม่ได้เจอหลายวันมากๆเลยนะ
Fred.
ครับ โรนัลดินโญ่ครับ
Ronaldinho. De Bruyne.
เดอะบรอย ไหลมาที่ซอนอ้าวซอนทำเสียบอลไปนะฮะ
Son. And the Liverpool throw-in forthcoming.
นะครับทุ่มมา บอลได้ครับมาที่ซาร่าครับเดอะบอย
Salah.
ต่อบอลง่ายๆกันอ้าว
De Bruyne. Liverpool have given it away.
เริ่มจะไม่ง่ายแล้ว <laughs> โอเคได้อยู่เฮ้ยได้ปะโอ้เสียบอล
Well, the referee wasn't going to let that go.
นะครับ จะเปิดสั้นเปิดยาวเปิดยังไงดีฮะ เปิดมาเลยโอ้โห ได้อยู่ได้ไหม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 ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเบียดไม่สู้ โอ้โห
Good use of it.
โดน
And it's in!
วอลเล่เลย
1-0.
<laughs> ไม่มีใครปิดตอเลสเลยนะฮะ
They've breached the defence.
ลูกนี้ก็โดนไปเรียบร้อยเลยครับ
Well, it's good build-up, and there's one player standing in front of the goal, and it falls to him, and he's not going to miss from there.
ไม่มีใครปิด จริงๆนะนี่ดู ครับโอ้ ฟานไดก็พลาด เหมือนกันนะฮะ โอ้ไม่มีใครปิดเลยอะ
So back underway in this game, Manchester United with the advantage.
ปล่อยแบบ ฟรี อิสระมาก <laughs> ชิปไปครับ
And unable to keep possession.
ฟานไดไปที่อาโนครับ
Fred.
เฟล็ด
De Bruyne.
เขาก็ไม่รีบไม่ร้อนนะฮะค่อยๆต่อบอลนะฮะก็ถือว่าเล่นเกมที่แบบ
Son. Ronaldinho
รัดกุมอยู่เหมือนกันนะ
deserves credit for winning the ball back.
แต่เรา ก็เสียบอลง่ายนะฮะ
Oh, foul play, says the referee.
ยังไงเนี่ย ไม่ค่อยชอบจังหวะแบบนี้เลยฮะมันแบบ ไม่รู้จะส่งใครดีอ๋อลืมไปเราสีอะไรนะสีแดงเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เราสีส้มนี่หว่าลืม <laughs> ใช้จนลืมใช้จนหลงอ่ะ
Possession ceded by Liverpool.
โอ้ เมื่อกี้เขาว่าอยู่เอ๊ะเรามี
Well, the perfect tackle, really.
ซอนด้วยเหรอวะ
And now a throw-in.
<laughs> หลงเลย
Ronaldinho. And very deftly cut out.
นะครับอ่ะ 37 พอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้
De Bruyne.
นะครับ ตรงกลางแล้วกันฮะ ไม่รีบไม่ร้อนโอ้เหมือนเขาก
Lewandowski. Just looking for the right moment for that final pass.
ด defense หรือเปล่าเนี่ย นะ ครับ
It's neat passing, confidence on the ball.
โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้ กำลังจะหมุนตัวได้แล้วเมื่อกี้
Ball's gone.
นะครับ โอเคอ่ะ
So the whistle then,
ระฆังช่วยไว้ พอดี
we're at the halfway stage in this match.
<laughs> ไม่งั้นยุ่งเลยเมื่อกี้
Would the club secretary please note Mr.
มา
Moon is in the building.
ลุ้นครึ่งหลังอีกทีนึงฮะ
Well, what did Liverpool learn from the first half?
วันนี้ Roy Keane ก็
We're about to find out as they kick off the second 45 here.
ถือว่า เป็นเกม ที่ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ Roy Keane โอ เคเป็นลูกทุ่มครับ
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
มาทุ่มไปที่เดอะบอยครับ
De Bruyne, Roy Keane, Alexander-Arnold.
ครับ
Encouraging move from Liverpool.
มาแล้วถึงไหมเกือบจะ ถึงนะเกือบจะถึง
Goalkeeper's ball, the cross delivered too close to him.
ไม่ถึงฮะ <laughs> ส่งใครดีใช่ไหมขึ้น ไป
Theo Hernandez. Son.
โอเคโอ้โห จิ้มจนเราล้มอ่ะ
And a free kick awarded by the referee.
เอ้า ได้เหรอ อยู่ทันปะโอเคทัน อยู่ทันอยู่
De Bruyne. Alexander-Arnold. De Bruyne.
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้ แล้ว
And take it away.
<laughs> ล้มด้วย นะครับ มาร์ติเนสไม่ใช่ มาเลสครับ แหมเสียฟา
Not the best challenge, free kick.
โดนเบียดไปนิดนึง อึ๊บ เฮ้ยไม่ได้ครับ
Ronaldinho. Theo Hernandez. Given away by Manchester United.
โหดเกินตอนเล่นอีกแล้วเหรอโอ้เกือบละ
Good work from Liverpool to make sure possession changed hands.
ครับ พยายามครับ โอ้โหไปไม่ได้เลย
And Liverpool couldn't hang on to it.
ได้ ฟาวใช่ปะโอเค ส่งใครดี น่าส่ง Roy Keane แล้วกันฮะ ชัวร์สุด
Roy Keane, De Bruyne, Alexander-Arnold, Salah. Opportunity to deliver the cross.
ไปครับโอ้
Well, that's how to break the spirit of the attacker.
ไม่ได้เปิด เลย
De Bruyne.
84
And 5 minutes to go.
นะครับ พลาดเหมือนกัน
Given away by Manchester United.
โอ้โหเข้ามาเร็วมากเลยอ่ะตีโอ
Inside the final 2 minutes of this contest.
นะครับ มาละ89
Fourth official has indicated at least 5 minutes of added time.
Son.
That's 5 minutes.
Can he make it count? Oh, tremendous block.
โอเคโอ้โห เกือบโดนลูกสองเมื่อกี้
Well, they've lost the ball.
อ่า น่าจะไม่ทัน
And that will be all for this game anyway.
โอเค จบแล้ว
And
โอเคครับสำหรับ Roy Keane นะครับ ก็ถือว่าเป็นกองกลางตัวรับที่รับได้ดีคนหนึ่งนะฮะ ก็เติมเกมรุกไปได้ด้วยนะ มีการยิงไปได้ 1 ประตูนั่นเองใน 4 เกมนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับในเรื่องของเกมรับนะครับ เติมไปบ้างพอสมควรเนาะแล้วก็ในเรื่องของการตัดบอลก็อาจจะยังไม่เห็นแบบชัดๆสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในเรื่องของการแบบคุมโซนอะไรพวกนี้ก็พอโอเคอยู่นั่นเองนะฮะโอเคสำหรับ EP นี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ